แยกครับแยกก่อน
โอ้โหตึงจริงน่าจะตึงจริงครับวันนี้เราไม่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไฟท์คลับอยุธยาด้านซ้ายมือของผมชื่ออะไรฮะ
รถถังพระประแดงครับ
โอเคครับทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นพนักงานครับ
มีอะไรจะฝากถึงคู่ชกไหมฮะ
ฮุกขวาผมมาส่งตรงจากพระประแดงนะพี่
โอเคครับผมขวามือครับผมชื่ออะไรฮะ
ชื่อโก๊ะตี๋ครับ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับตอนนี้
เป็นนักศึกษาครับ
มีอะไรจะตอบไหมครับ
ก็ให้ระวังฮุกซ้ายผมแล้วกันครับส่งตรงจากปทุม
โอเคครับผม พระประแดงปทุมโอเคฮะ และต่อจากนี้ขอให้พวกคุณสู้อย่างเข้มแข็งและแสดงจิตวิญญาณนักสู้ในตัวคุณออกมานักสู้เดินหน้าเข้าหากันครับ
ตรงตาดิตรงตานี้
เดินหน้าก่อนนะครับต้องตากันหน่อยโอเคครับเรามีเวลาให้คุณแค่3 นาทีนะมีอะไรแสดงออกมา ฟังเสียงกรรมการด้วยโอเคนะครับทำเต็มที่นะฮะ ใส่ฟันยางครับผม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะโอเค โอเคแล้วนะโอเคครับผมแยกคนละชิดมุมเลย ถอยเลยครับถอยสุดๆเลย
คู่นี้ดุเดือดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
ถอยสุดเลยโอเค ซ้ายพร้อม
ดูกันตั้งแต่วินาทีแรกครับ
ขวาพร้อม ไป
มาดูกันครับระหว่างรถถังพระประแดงนะฮะกับ ไม่แรงจริง
แยกก่อนครับแยกก่อนแยกก่อน แป๊บนึงแป๊บนึง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
ไฟใจสั่นเข้าสิงว่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่รู้ว่าโกรธกันมาจากไหนครับ
เอาเว้ยเอาเว้ยไม่สมดีกรีพระประแดงเว้ยรถถังเนี่ย
รถถังบอกถูกล้อว่าหน้าเขียวครับ
โอ้
เลยโมโห
นี่ที่บ้านจำหน้ามึงได้ไหมเนี่ย โอ้โห เอาหน่อยเพื่อนหลังจากนี้
ไหวไหมครับไหวไหม
แหมแล้วข่าวดีนะครับรถถังได้
ร่างกายไหวนะ
1,000 บาทนะครับรถถังเตี๋ยวเดือดครับผม
TKO
ไม่ลองดูก่อน
ได้ไม่ได้พี่
จากพิทักษ์ของสวนภูรีสอร์ทนะครับแหมแจกแล้ว 1,000 บาทกับรถถังพระประแดง
ไหวนะครับ
เอาไปแล้วฮะรถถังพระประแดงรับอัดฉีดไปแล้ว 1,000 บาทครับถ้าน็อกอีก
อยู่ที่พี่อ่ะอยู่ที่พี่อ่ะ
อยู่ที่ผมนะครับ
ได้
ถ้าพี่บอกไม่ได้คือไม่ได้
โอ้โห มีเลือดนี่เอาไปเลยครับไอ้รถถังนี่ผม
มันไม่หยุดนะพี่
แต่ถ้ารถถังถูกน็อกก็เอาเงิน 1,000 บาทคืนมาให้คนหนึ่ง
คืนให้ผมก็ได้ผมให้
<laughs>
แต่รถถังนี่ผมเห็นฟองนี่ฟองแกแบบโอ้โหไม้ไทสันชัดๆครับ
ผม ให้โอกาสครั้งนี้เอาให้เต็มที่นะ ไม่มีอะไรเสียครับเอาชนะใจตัวเองพอ
คู่นี้ครับผ่านไปแค่30 วิเท่านั้นครับแต่ดูเดือดมาก เอาละคนดูอยากดูมวยเดือดต่อแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ดู
ไม่เท่าไหร่ต้องฉายนะฮะ
ต้องห้ามเลือดก่อนนะครับแหมกำเดาแตก โอ้โห
เอาต่อเว้ยปรบมือ
โอเคครับ สู้เต็มที่นะพี่ให้เวลา
ขอเข้มๆหน่อยโดนไปเยอะต้องเอาคืนหน่อย
ให้ครั้งสุดท้ายนะครับ เต็มที่นะ ไหวนะ ไหวตั้งการครับมองหน้าผม
รถถังเตรียมสตาร์ทเครื่องครับ
มองหน้าผม
เอาแล้วครับสปอตไลท์ฉาย
ไหวนะครับ โอเค
ส่วน
ไปที่ทั้งคู่
พร้อม
คุณ
พร้อม
เตรียมสวมหมวกครับสวมหมวกไป
ไป
โอ้ย ดูนะครับดูเลยโต๊ะตีโต๊ะตีตีตี
โอเคโอเคเร่เร่เร่เพิ่งอย่าเพิ่งไป
รถถังรถถังรถถัง
แยกครับแยกก่อน โอเคโอเค ไหวนะไหว โอเคไป
แม่งเดินชนกันอย่างเดียวครับ
โต๊ะตีโต๊ะตี
มีอะไรแสดงได้เต็มที่เลยครับไม่มีอะไรเสีย
จากหน้าเขียวตอนนี้โดนหมัดเขียว
ผมให้โอกาสคุณแล้วแสดงออกมา
นี่ไงเราโต๊ะตี
พยายามมุดเข้าไป
แยก
โอ้โหตอนนี้แน่ละเลงไปด้วยเลือดแล้ว
เช็ดเลือดก่อนเช็ดเลือดก่อน
ตอนนี้ละเลงไปด้วยเลือดแล้ว
สุดยอ
พอแล้วสุดยอดแล้ว
ด
เลือดมันไหลเยอะไป
โอ้โหกรรมการยุติการชกแล้วนะฮะตอนนี้
สุดยอดแล้วปรบมือให้ทั้งคู่หนึ่งที
แตกคู่นะครับได้ไปคนละ 1,000 บาทครับผมจากที่ถักคลองสวนปูรีสอร์ท
ไหวไหมครับ สุดยอดแล้วชนะใจตัวเองพอแล้ว
คุณเดียวประธานหนึ่งอีกคนละ
อันนี้คือ ผ
1,000 นะครับ
มเอาสิทธิ์ของคุณว่านะ
โอ้ ถูกใจครับ
คุณอยากต่อยต่อเองผมเต็มที่นะ
คนละ1,000
ชนะใจตัวเองสุดยอดแล้วโอเคนะไม่เสียใจเนาะ
สรุปแล้วคู่นี้ได้ไปคนละ
เต็มที่แล้วครับ
2,000 บาทนะโอ้โห
โอ้ยปรบมือหน่อยนี่ครับต่อยดีแบบนี้ต่อยมา
สุดยอดนะครับผม
ผู้ใหญ่ชอบใจครับผม
คุยความรู้สึกกับกล้องหน่อย อ๋อโอเคครับ
ขวาน
ดูแลกันด้วยครับ
ขวานฟ้าหน้าดำนะครับขวานฟ้าหน้าดำมาอยู่ที่จุดเตรียมตัวนู่นไงอยู่นู่นไง
ดูแลกันด้วยครับ
ตัวเขาเล็กเฉยๆมองดีๆหน่อย
มึงก็รู้เนี่ยว่าที่เนี่ยคือ Fight Club เนี่ยแหละ Fight Club มาแห่งเดียวในไทยแลนด์มาวัดกันได้เลยปะทะกันเลยว่าใครแมนไม่สนว่าใครจะเบาหรือหน้าในจะไฟแรงเพราะเนี่ยคือ Fight Club ในไทยแลนด์ไทยแลนด์ขอโทษนะครับพี่น้องพอดีชอบความสะใจแบบเลือดเปื้อนหน้า ไม่สนแล้วว่าเหงื่อใครแม่งจะไหลมาเปื้อนเสื้อผ้าในตอนนี้กูอยากจะฟัดศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าจะฟัดก็ฟัดกันเลยไอสัตว์มึงอย่ามาทำเรื่อง